สวัสดีครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ กลับมา ใช้ปืนตัวนี้นะครับ ปืนที่ได้มาจากศพทหารทั่วไปนะครับ เป็น คิว ซี หกหนึ่ง นะครับ คิว ซี หกหนึ่ง ตัวนี้อาตรงหัวมุมนี่นะครับ แต่คราวที่แล้วที่ใช้นะครับ มันมันไหวมากครับ กระสุนออกเร็วมาก แล้วใช้แมกกาซีนแค่ ยี่สิบ ปัญหาคือ ปืนรุ่นนี้ใส่สโคปกล้องซูมอะไรไม่ได้นะครับ ต้องต้องใช้สายตากะเอา แต่งได้ก็คือแค่ กล่องเก็บเสียงเลยครับกระบอกเก็บเสียง แล้วก็คือแมกกาซีน นะฮะปรับได้เป็น สามสิบ ปัญหาคือ หนึ่ง มันมันด้วยสายตาแล้วไม่ดี แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผม ผมก็ ก็ต้องเล่นเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ทีมกี่คน จะตามจะตามทีไรก็ เหมือนมันบอกว่าอย่าตามเลย ผมว่านะ ใช้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองจะดีกว่านะครับ เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา โอ้โหแต่ละคนนี่ก็ดูท่าทาง ดูคนนี้นะครับ คนไทยคนนี้กระเป๋าหนามากครับ คนนี้ก็คนไทยครับ ไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่า แต่ผมว่าก็ไม่แน่หรอก ต้องดูกันพฤติกรรมกันก่อน ผมจำไม่ได้นะครับ ว่าใครเคยฆ่าเรา หรือผม บางคนก็อาจจะเครียดแค้นอะไรเงี้ย แต่ผมไม่สนใจแล้วครับ เพราะว่าเราเล่นเกมเนี่ยมัน มันเป็นเกมฆ่ากันอยู่แล้ว อยู่ที่เราครับ ว่าจะเลือก ปฏิบัติยังไง ส่วนมากเจอกันยังไม่ได้ทันได้ทักทายเลยครับ ยิงกันใส่เลยครับ ไม่รู้มันโกรธอะไรกันมานะ เอาจะไปไหนกันล่ะครับ ผมตามนี่ดีกว่าครับ ไอ้นั่นไปคนเดียวผมไปดีครับ โอ้ยนี่เข้าไปหาลุยครับ สองคนนี้น่าจะมาเหมือนกันนะครับ ดูแล้ว โอ้โห ไม่ทันกินไอ้นี่แล้วครับ มึงเหลือไว้ให้กูหน่อยสิ ไม่เหลือครับ มันบอกว่ากูจะเหลืออะไรให้มึงทำกินอะไรครับ แต่มันเคยมีการแกล้งกันได้นะครับ อ่ะ มันเหมือนจะไปด้วยกันนะ แต่มันเปลี่ยนใจไม่ไปด้วยกันนะผมไม่เข้าใจมันตกลงยังไง เอา ตามมันก็ได้ เอาไง ไป ผมก็ว่าต้อง สัญชาตญาณเรา สีเหลืองบอกว่า ให้รอกันนะครับ ผมว่ารอก็ดีครับ มามาเร็ว มึงเหลือน้ำให้กูกินหรือเปล่า มึงโกยหมดแล้วดิกูว่า ถ้ามึงเก็บน้ำในตู้เย็นหมดกูจะโกรธมึงมาก
Enemy detected.
เดี๋ยว ขอดูน้ำในตู้เย็นโอ้ย สปอนเซอร์ น้ำส้มของชอบเลย โอเคยังดีมันยังมีน้ำใจ เหลือไว้ให้ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ครับ ถึงเวลาแล้วก็ใจอ่อน กูจะตามใครดี ไอ้นั่นมันจะเก็บของมันก็อยากให้เพื่อนอยู่เป็นเพื่อนมัน เห็นไหม แล้วบทมันจะไปมันก็ไปเลยนะ นะมันก็ไปเลย
En route.
ไปรีบเออ เออเอออยู่ตามไป โอ้โห เจออะไรแบบนี้แก้ว มึงกวาดตะเกียงแล้วกูว่าเนี่ยอะ มันแปลกอะ มันเหมือนมันจะรีบเก็บแต่ว่ามันจะเก็บไม่หมดหรือเปล่าวะ อืมหรือว่ามันแค่มองเฉยๆ ไอ้น้องจะเสียของนะ แต่ของก็พอได้ราคานะครับ จากที่เคยเล่นๆมา มันก็พอได้ราคานะถ้วยครับประมาณห้าร้อย ข้อดีของการตุนไปก่อนคือเรา เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินน่ะเราไม่ต้องไป คำครับไม่ต้องไปวิ่งหา บางคนก็จะวิ่งไปกลัว เสียเที่ยวโอ้ยแม็กแมวแล้วครับ เดี๋ยวผมตามไปครับ ดูดูแล้วก็ไม่ได้อะไรมากมายแล้วครับ แต่ละคนก็ พลุกพล่านกันทั้งนั้น เอาอะไรดีออกสโบ อันนี้ดีกว่าไปแล้วนะคราวนี้ เรารู้แล้วว่าเรามีของในกระเป๋ามากแค่ไหน เรื่องเดียว รักษาชีวิตไว้พี่น้อง เป้าหมาย ที่เห็นลางๆก็คือเพื่อนหนึ่งคน ไป ด้านขวามือเช็คแผนที่แป๊บนึงครับผม ถ้าไม่โดนยิงก่อนนะ <coughs> หืม อยู่ข้างๆหนึ่งคนครับ ยังคนสมบัติในบ้านหลังนั้นข้างหน้าหนึ่งคนครับ สองคนครับ ไอ้สีแดง สีแดง โอ้โหสีแดงนู่นไปด้วยแล้วครับ ไอ้ไก่เลยครับอยู่นี่ สีแดงสีเขียวนำหน้า ไอ้นี่ยังอยู่นี่ ผมว่า ไปดีกว่าครับ รอไอ้นี่ ไอ้เขียวผ่านไปได้แสดงว่ามันเก็บไป พอสมควร และใหญ่แดงผ่าไปแล้วแสดงว่าการอยู่นานๆก็มีข้อเสียครับ อ่ะเก็บจริงด้วยครับ โอ้ ไม่ไม่ไม่เออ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 ปืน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาปืนสักกระบอกไป อุ้ยเก็บปืนไปแล้ว หามึง แน่แน่ว่ายืนโดดๆเนี่ยเสียวเลยเนี่ยเสียวเลยเนี่ยเอ้ยอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย อย่าเว้ย กินขนมเว้ยกระสุนกระสุน กระสุนแพง ไปเว้ย กระสุนตัวนี้ แหมไวเหมือนกันนะไอ้เหลือง โอ้มันส่งข้อความมา เดี๋ยวครับพักก่อนครับ
Supplies here.
ไหนล่ะ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆโอ้เพื่อนอยู่ด้านขวามือ กับสีเหลืองครับ ผมยังพออุ่นใจครับว่ามีเพื่อนอยู่ ไอ้ my friend
Supplies here.
อีหยังเสื้อไผ่
Understood.
เสื้อไผ่ยังโอ้ เสื้อไผ่ยังครับ เทปกาวดิ ไม่กล้าไปยุ่งเขาแล้วครับ เขาเป็นพวกมือโปรครับ เขาแบ่งของกันครับโอ้ย มาด้วยกันเงียบๆครับมีอะไรครับ
Supplies here.
โอ้ วิยาครับยาครับ ทิ้งครับ โคตรใจดีมาก
Follow me.
ตามดีกว่าครับ
Understood.
เธอสั่งมาแล้วครับ เธอแสดงความเป็น เป็นผู้นำแล้วครับ เดี๋ยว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 เธอไปทางไหนแล้วครับ ไปทางไหนล่ะ เออกูตามมึงอยู่ กูตามไปติดๆแล้วนี่แทบจะเอาจมูกไปแนบแก้มมึง เอ้ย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  ไปไปแล้วก็ไปแสดงความเป็นลูกผู้ชาย จิตใจกล้าหาญ บักฮาเนี่ยมึงไม่ได้เก็บของมาส่วนก็เอิ่นเขารอด้วยรอด้วยโอ้โหบ่แม่นบ่แม่นแปลคนละครับเนาะ <laughs> รอด้วยรอด้วยมันสั่น รอด้วย ฟังมึงคือรอด้วยมันสั่นว่าจังไดเจ๊ เจ๊เจ๊ว่าจังได เฮ้ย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  มันบอกอยู่แต่ห้ามว่าฟังมันเอง ข้างหน้าปะทะครับข้างหน้าปะทะ บ่มีกล่องศูนย์เร่งอย่าไปซ่า แต่มันฟอร์มแลนตามเขาเด้ ที่ไหนได้ โอกาสเสี่ยงตายโคตรหลายเลยมึง แน่หมวก หมวกไปยังแจกกันแท้หมวกนี่กูสังเกตหู เธอเก่งมากครับ เธอมองด้วยสายตาเฉียบคมครับ บอกเลยว่าเราอย่าไปตลก บริโภคเลยครับ โอ้ข้างบนครับ ตอนนี้ผมกลัวจะเป็นจุดเป้าหมายครับ อย่าบอกแล้วว่าพวกสูที่เข้าไปบ้านหลังนั้น โอ้โหบ้านอำมหิตเลยมึงเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ห่วยคือมึงแกลนดูดดูดไปอย่างเดียวเถอะ เฮ้ย บักหนีมันยังอยู่ผีเลยมึง โอ้โหเลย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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว magazine magazine พลาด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  magazine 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 พี่น้อง ตายขาแล้วเหลืออยู่ magazine เดียว ไม่ใช่ไม่ใช่ให้มึงทำอย่างนั้น เฮ้ย ไม่ทำกับ magazine หายตอนนี้นะเอ้ยเจอแล้วโอ้โห อ๋อขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าจะทรงให้อภัย โอ้ยกี่เอ้ยนี่แหละการพกของไปเผื่อช่อง มึงเล่นเอากูใจหายแล้วกูว่า บักข้าเนี่ยมึงหนีไปเลยดิ อ้าวมึงอยู่นี่นี่วะ เฮ้ยพี่น้อง พี่น้อง ผมยิงบักข้านี่โดนนี่ดีพี่น้อง สวยแล้วเสียงปาระเบิดกันอีกแล้ว มันเจอโจรแล้วครับ เจอโจรแล้วครับแถวนี้ครับ ไอ้นั่นก็ไปบุ่มบามฝั่งนู้น แผนไหนดีซ้ายขวา สุดท้าย ตัวใครตัวมันละโว้ย ได้ยินเสียงคนประกบด้านซ้ายครับ วิ่งวิ่งจากมุมไกลมา ด้านซ้ายมือครับ หลบๆหน่อยครับ จะมาเรียกอะไรตอนนี้ไอ้ห่า กูก็หนีตาเหลือกอยู่แล้วมึง กูไม่ไหวแล้ว แต่ข้อเสียตอนนี้ผมเริ่มเริ่มจำแล้ว บ่ สร้างมึงตัว มึงกับบ่ซอยกูดอกกูเบิ่งแล้ว โอ้โหเสียงซ้ายขวาแล้วครับพี่น้อง บอกเลยเลยว่า เนื้อหอมครับ ผมว่านะครับตอนนี้เห็นควันแดงๆครับ โอ้โห ผมไม่คิดเลยฝันแล้วครับ ว่าจะมาฟุกเจอครับตรงนี้พอดี ไปละเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเอาตัวให้รอดนะจ๊ะ ไม่รีบจบเลยครับพี่น้อง เต็มเป้ครับไม่มีช่องจะใส่แล้วครับ แล้วสถานการณ์ตึงเครียดนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะมาด้วยกันครับวิ่งตามมาดีๆครับ โอ้โหไอ้นั่นโดนผมยิงไป ผมมองไม่เห็นจริงๆนะแต่ผมเห็นแค่ว่ามันเคลื่อนไหว มันโดนเข้าไปจังๆครับ หงายท้องครับ โอ้ ภูมิใจภูมิใจ อย่างน้อยก็ อืมไม่รู้จะ ทนใช้ปืนที่มันไม่มีตะโขบได้อีกนานแค่ไหนพี่น้องผู้ชม มันเหนื่อยเด้อ การคนแก่ๆตาบอดข้างนึงเนี่ย ต้องมาเจอกับข้าศึกที่เล็กๆไกลๆโอ้มันเสี่ยงครับ เดี๋ยวผมจะพักปืนนี้สักหน่อยครับ ผมไม่ไหวจริงๆมัน มันลำบากตรงที่เราต้องหา หาช่องที่เราจะไปต่อครับ คือเราไปสู้กับเขาอะ แล้วเราด้อยเรื่องตาเนี่ย มันมีแต่เสียกับเสีย ที่ไปเนี่ยคือลองวัดใจดูเฉยๆแล้วนะ ทั้งโมโหด้วยแหละ โดนปล้นของอ่ะโอ้ เจ็บใจเหมือนกัน ปล้นทรัพย์สินของเราไปพวก สงสัยสิไปนอนแล้วบ่เบิด เบิดการแล้วบ่คือพักนี้บ่ค่อยเห็น แต่ก็บ่แน่ ให้ดูถูก ยังไงอ่ะ มันถ้าเป็นเกมอีดอปเนี่ย มันมีโอกาสสูงครับ คือที่ที่เขาจะใช้ มันไม่มีหรอกเกมเนี่ยมันขายอาวุธขายกระสุน ถ้าลองเราไปเล่นไปโกยโกยของมันง่ายๆอ่ะ มัน มันคงคงจะขายอะไรครับ มันไม่จะขายอะไรแล้ว เอาบอกตรงนะ มันตั้งใจอยู่แล้ว สร้างมาการวางแผนเขาขายทรัพย์สินครับช่วงนี้ โกยครับโกย โกยเพื่อหาทุนคืนครับ จริงมันก็ไม่มีอะไรนะ คือการขายของเพื่อมาซื้ออาวุธ ซื้ออาวุธซื้อกระสุนซื้อยา และสุดท้ายก็ไปโดนฆ่าตายแล้วก็มันก็เรียกคืน มันจะเป็นการเหมือนการบันเทิงอ่ะ อืม เหมือนโซไฟเวอร์ ประมาณหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะเซตปืนไปให้ดูนะครับ ว่ารอบหน้าเราเราเราจะใช้ปืนตัวไหนในการลุย อาจจะได้เห็นแค่ครั้งนี้ ปืนนี้เพิ่งได้ฟรีครับ แล้วก็แต่งติดกล้องไปครับผม แต่ปืนนี้เป็นลูกซอง ศูนย์เล็งแค่ แต่ผมได้ลูกซองตัวนี้มาครับ ผมว่ารอบหน้าน่าจะโดนเชือด เตรียมอาวุธที่มันราคาไม่แพงมาก แต่ดูกระสุนก่อนว่าเอากระสุนที่มันเบอร์ดีๆไปดีกว่าครับ มันจะมีตัวนี้สีเขียวกับสีเทา ผมจะเอาสีเขียว แล้วก็สีเทา ห้าสิบนัด <coughs> ถ้ามองในแง่หนึ่งก็เหมือนจะประมาทไปหรือเปล่า เกิดมีการต่อสู้ฉุกเฉิน แม่มีสองเลยครับ สองนัดเหลือนะครับ เจ็ดนัดเหลือ ไม่รู้ว่ามันเป็นคนละเบอร์นะครับ มันเลยจะไม่สามารถรวมกันเป็น เป็น เป็นในนี้ได้ คือมันจะมีตระกูลของมันนะครับ ว่าตระกูลกระสุนตัวเนี้ย มันชื่อตระกูลอะไรเงี้ย กระสุนเหมือนกันแต่ว่ามัน มันจะมีหลาย หลายตัวครับ อันนี้คือละเอียดอ่อนจริงยอมรับว่าเกมเขาทำมาละเอียดอ่อน ผมได้เป้าเล็งมาสำหรับตัวนี้นะครับ เอ่อ ลูกซองตัวนี้ผมแต่งไปสิบนัดนะครับ ดูตรงหัวมุมนี้ครับ คือแต่งมาแล้วสิบนัด สังเกตไหมครับ ปลายกระบอกปืนที่ใส่กระสุนจะยาวออกมาเกินกระบอกจอ ไอ้นี้ตะกี้มันมีอยู่สามใช่ไหม เจ็ดกับสาม พอดีเลยครับ ลงตัว นั่นใส่ไปแล้ว ครบ เอาแค่เก้าอีกอะ แค่เก้าอีกอะเอาอันนี้ไว้ อีกนัดหนึ่ง เดี๋ยวไปห้าสิบสามห้าห้าสิบห้านัดนะฮะ ห้าสิบห้านัดสำหรับลูกซองก็ถือว่าเยอะ อ่าแต่ยังไงดี ข้อดีการใช้ลูกซองมันไม่กินพื้นที่นะลูกกระสุนเอาไปยี่สิบแล้วครับตอนนี้มันมียี่สิบ อ่ะกันแป๊ก เผื่อมันหาไปได้ข้างหน้า เนาะ บางทีสถานการณ์มันต่อเนื่องมันต้องลุย โอเคครับสำหรับ คลิปนี้เซตอาวุธให้ดูด้วยแล้วก็ ดูว่านะครับคอยติดตาม คลิปต่อไปนะครับผมว่าทำคลิปนี้คือพุ่งตรงนะ มีความหวังเล็กๆนะครับสำหรับ ผมก็คือ ลูกสาวกับ แฟนนะครับจุดประกายว่า ในเมื่อชอบเล่นแล้วทำไมลองไปทำคลิปดู ผมก็บอกโอ้ใครจะมาดู แต่พอลองลองลองเริ่มลงสนามทำ มันก็โอเคครับมีคนเข้ามาดูติดตามถึงจะน้อยมากไม่เป็นไร มันก็ยังดีใจนะครับรู้สึกว่ามีคนอื่นที่เขาให้โอกาสกับเรา ติดตามอืม ผมดีใจนะ เข้ามาดูแล้วมันก็มีความสุขอะ เราไม่เก่งด้วยอายุเราด้วยวัยของเรา มันสู้กับคนรุ่นใหม่เขาไม่ได้ แต่เล่นด้วยความชอบ นะอีหลีนะคอยคอยคอยมาอีหลีโอ้ ถ้าว่าถ้าเกิดได้ตังค์จาก YouTube นี่สิเอาไปส่งลูกสาวเรียนนักหน่อย ก็คาดหวังว่าเพื่อที่ฟุกนะ แต่ตั้งแต่มา รีวิวเกม Arena Breakout นี่ยอมรับอย่างหนึ่ง คนเบิ่งหลายขึ้น ผมก็เลยมองว่าอ้าวถ้ามันเยอะขึ้นคนสนใจขึ้น มันก็น่าน่าเล่น แต่เล่นแต่ละครั้งบ่คือกันสักครั้งบ่สามารถ ให้คือกันได้เป๊ะๆครับมันมันเป็นเกมที่ เอาง่ายไม่สามารถนัดหมายได้เป๊ะ แต่ถ้าเกิดคนที่เขา ทักษะในการสื่อสารอะไรเขามีทีมของเขานะ ก็น่าจะดี แต่ข้อนี้ปัญหาคือ ถ้าเรา เป็นทีมแต่เกิด เพื่อนในทีม คิดต่างในสถานการณ์ที่เลวร้ายเนี่ยมันจะทำให้จาก คนที่รักกันมัน จะโกรธกันได้จะเกลียดกันได้นะ บางคนหัวร้อน บอกว่าให้ไปทางนี้มาช่วยหน่อย แต่เฮาไปบ่ทันหรือจังใดเนี่ยหนึ่งใจเฮาก็อยากได้ทรัพย์สินสอง เราก็ต้องเอาตัวให้รอด ถึงไปเป็นทีมก็จริงบางที่ทีม เขาไปลุยบูมบามสิมันก็ เอาพูดตรงก็คือ มุทะลุนะ เกมนี้มุทะลุก็ ถ้าเก่งจริงก็โอเคแต่ถ้ามันมันไม่เก่งเนี่ย เสียดายตังค์ เสื้อผ้าเกาะเกิดนี่อุตส่าห์สะสมทีละสามร้อยสี่ร้อยโอ้ซื้อที่หนึ่งนี่หาหกพันพี่น้อง เฮ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามกันดูนะครับ เป็นกำลังใจให้ ขอบพระคุณมากครับ อันบางทีบางครั้งตลกบ่ออกก็อย่าว่ากันเด้อว่าสถานการณ์ ในเกมมันฉุกเฉิน บางทีเฮาก็ปรับตัวบ่ทันแต่ก็พยายาม จะทำให้ดีที่สุดครับ ฝากติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ